ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นการตอบปัญหาของตัวแทนชมรมพุทธ สืบต่อจากที่ได้ตอบไว้ในวันก่อน ท่านบอกว่าการปฏิบัติบรรลุขั้นสูงสุดเป็นอย่างไรคนธรรมดาในปัจจุบันมีวิธีไหนบรรลุได้วิธีเดียวนะฮะบรรลุเนี่ย คือเดินไปตามหลักของอริยมรรคมีองค์แปดประการ พูดง่ายๆว่าเดินไปโดยศีลสมาธิปัญญา ทีนี้จะบรรลุมันก็ขึ้นเป็นชั้นๆนะคล้ายๆขึ้นบันไดอ่ะ บันศีลท่านจึงเรียกว่าสิกขาบทสิกขาบทแปลว่าก้าวหรือขั้นของการศึกษา ก็เดินไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะ ได้รับผลในแต่ละระดับ ในชั้นของศีลมันเป็นการพัฒนาปัญญาขึ้นไป แล้วคุมความโลภความโกรธไว้ได้ ไม่ทำอะไรไปด้วยอำนาจของความโลภความโกรธ หมายความว่าไม่มีการพูดการกระทำที่นำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองและบุคคลอื่นก็กลายเป็นเรื่องของศีล จิตใจเราก็สงบ รู้สึกไม่มีเวรไม่มีภัยไม่มีอันตรายอะไร ให้ลองสังเกตดูตัวอย่างง่ายๆนะ เรางดเว้นไม่เสพยาเสพติด เราไปนั่งอยู่คนเยอะ ตำรวจกรูกันเข้ามาขอตรวจค้นยาเสพติด เรารู้สึกเฉยมากไม่เดือดร้อนอะไรเลย เราไม่เสพเราไม่มีไว้ในครอบครองค้นก็ค้นค้นเมื่อไหร่ก็ได้ เราอาจจะรีบวิ่งเข้าไปให้เขาค้นได้ก่อนเรามีธุระอยู่ แต่ถ้าคนมียาเสพติด เสพหรือครอบครอง มีปัญหาทันทีเลย เห็นแล้วมีความเดือดร้อนใจทันที ก็แสดงที่จริงเมื่อบรรลุผลคือความสุขระดับหนึ่ง แล้วถ้าเรามีธรรมะเรามีความหมั่นขยันเรามีความประหยัดอดออม เราก็แก้ปัญหาภายในครอบครัวเราได้ หมายความยังไงหมายความว่าการหมั่นขยันนั้นเป็นการเพิ่มเศรษฐทรัพย์ขึ้นในด้านต่างๆแต่มีการประหยัดอดออมทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นนั้นมีการใช้จ่ายน้อยก็แสดงว่า รายได้มันเกินรายรับไม่ใช่รายได้มันเกินรายจ่าย สถานะทางครอบครัวก็มั่งคั่งมั่นคงมากยิ่งขึ้น มันก็รู้สึกสบายใจรู้สึกเป็นสุขใจ ยิ่งเราเป็นมิตรมีไมตรีจิตกับบุคคลทั้งหลายก็ยิ่งไปใหญ่ หมายความว่าเราจะไปในทิศทั้งทั้งปวงนี่มีแต่พวกกับเพื่อน ไม่ต้องหวาดระแวงไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องกลัวอะไร ทีนี้การปฏิบัติจนบรรลุเนี่ย หมายความว่ากิเลสมันหมดไปจากใจ ภายในใจก็มีแต่ธรรมะหมายความว่าทุกข์กับสมุทัยนี่มันดับ ก็ยังเหลือเฉพาะนิโรธกับมรรคอยู่ภายในใจของท่าน ความคิดก็ดีการพูดก็ดีการกระทำก็ดีของท่านนั้นบนอยู่วิถีของกุศลธรรมล้วนๆ แต่จากการปฏิบัติอย่างนี้ มันทำให้ท่าน ใช้ชีวิตของท่านเพื่อประโยชน์แก่คนอื่น อย่างพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านใช้ชีวิตไปเพื่อคนอื่น ก็เป็นผู้อนุเคราะห์โลก แต่ว่าเป็นการรู้เฉพาะตัวคล้ายๆกับเราอิ่มอาหารเรากินยาแล้วเราหายโรค เราหิวเรากินอาหารแล้วกินของอร่อยเปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องอธิบายได้ แล้วคนที่บรรลุจริงๆนี่เขาจะไม่อธิบายเขาจะไม่บอกใครเพราะบอกคืออะไรล่ะ บอกมันแสดงความโลภ ต้องการโอ้อวดให้คนอื่นยอมรับนับถือศรัทธาตัวเองตัวเองเป็นพระยะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเนี่ย มัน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 จะบอกมันเองเลย ว่าถ้าจิตมันอยู่ถึงจุดนั้นแล้วจะไม่โอ้อวดเพราะการโอ้อวดเป็นอาการของโลภะ ต้องการได้ผลประโยชน์จากผู้รับฟังข้อมูลข่าวสารตรงนั้น แต่ท่านก็สอนท่านก็ชี้แนะท่านก็อธิบายท่านก็ช่วยเหลือ นั่นก็คือ เป็นเรื่องเฉพาะตัวคนนั้น ตามบทธรรมคุณที่บอกว่าปัจจตังวิยุตบนโดยวิญญูชนจะรู้ได้เฉพาะตน มีสามเณรรูปหนึ่งท่านเดินตามหลังพระมหากัสสปะไป แต่ก็เกิดสงสัยขึ้นมา ถามว่าใต้เท้าใต้เท้า ที่เขาว่าพระอรหันต์พระอรหันต์มันเป็นยังไง ยังไม่เคยเห็นในพระอรหันต์เนี่ย พระมหากัสสปะท่านบอกไม่แน่หรอกเณรบางทีก็ เดินตามหลังพระอรหันต์อยู่นี่เราก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เณรก็ยังไม่รู้อยู่นั่นแหละ เพราะท่านก็บอกได้เท่านั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องอธิบายคือรูปร่างหน้าตาท่านก็เหมือนเดิมอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในรูปร่างหน้าตา มันได้เปลี่ยนที่จิตของท่าน แต่แน่นอนกิริยาอาการท่าทางของท่านเนี่ย เขาเรียกมีกายสงบมีวาจาสงบ สันตะกายโยสันตะวาโจสันตะมโนทีนี้กายสงบเนี่ย กับวาจาสงบเนี่ยหมายความว่าไม่ทำบาปไม่พูดบาป ไม่ใช่ว่านั่งนิ่งๆไม่ไหวติงไม่กระดุกกระดิกหรือไม่พูดอะไร แล้วบางทีท่านพูดก็อาจจะดุก็ได้นะฮะ เพราะต้องต้องสื่อสารกับคนเหล่านั้นให้เกิดความเข้าใจ หรือบางครั้งท่านก็พูดด้วยวาสนาของท่านเป็นอย่างนั้น หมายความพื้นฐานของท่านเป็นอย่างนั้นพระอรหันต์ท่านละกิเลสได้แต่ละวาสนาไม่ได้ เพราะจึงมองไม่ออกใหญ่ นะอย่างพระเถระรูปหนึ่งชื่อพระ ปิลินทวัชชะ ท่านก็พูด ไปไหนเจ้าถ่อยทำอะไรเจ้าถ่อยกินอะไรเจ้าถ่อยใช้คำหยาบ ก็พูดว่าท่านอย่างนั้น จนว่ามีคนมาฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระปิลินวัชชะนี่พูดหยาบเหลือเกิน พระเจ้าบอกเป็นวาสนาของเขา เขาไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรหรอก แต่ว่าเขาเคยเกิดเป็นพราหมณ์มหาศาลมาอย่างต่อเนื่องหลายภพหลายชาติมันติดลักษณะนิสัยเป็นวาสนาเขา เพราะเจตนาที่กระทำพูดเป็นบาปนี่ไม่มี นะแต่ว่า คำนี่มันอาจจะไม่ไพเราะได้เพราะท่านละวาสนาตรงนี้ไม่ได้ เห็นไหมตอนนี้ยิ่ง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 ขนาดเป็นพระอรหันต์พระในสมัยนั้นนะฮะอยู่ท่ามกลางพระอรหันต์ยังไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ พระเจ้าได้ทรงแสดงไว้ก็รับรองไว้ก่อนจะไปนิพพาน ว่าตราบใดที่อริยมรรคมีองค์แปดประการยังมีอยู่ การศึกษาปฏิบัติชอบตามอริยมรรคมีองค์แปดประการยังมีอยู่ ตราบนั้นโลกจะไม่ว่างจากพระอริยะเขาเรียกว่าสมณะที่หนึ่งสองสามสี่นะฮะหมายความว่าไม่ว่างจากพระอริยบุคคลพูดง่ายๆว่าถ้าจะตั้งปัญหาถามว่าเดี๋ยวนี้มีพระอรหันต์ไหมก็มีนะฮะโดยธรรมชาติ แต่ถามว่าเรารู้ว่าเป็นใครท่านองค์นั้นแหละท่านรู้ และหมู่พระอรหันต์ด้วยกันท่านรู้ แต่ถ้าเราดูในชีวิตประจำวันจะไม่รู้อะไรเลย จะไม่รู้ว่าใครเป็นพระอรหันต์หรือไม่เป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้ารู้กับพระอรหันต์ทั้งหลายรู้ แต่ว่าปุถุชนไม่รู้ท่าน แม้แต่พระสารีบุตรเนี่ยเราจะเห็นว่า ก็เป็นอัครสาวกเอาก็จริงก็ไม่มีใครรู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ทำไมนั้นนะนะ มีคนบางคนไม่ใช่ว่าทุกคนมีคนบางคนก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ เพียงแต่ว่ามีคนก็บอกว่าพระสารีบุตรท่านไม่โกรธใครอ่ะ ใครไปทำยังไงไม่โกรธไอ้พราหมณ์คนหนึ่งไม่เชื่อพระคนอะไรว่าไม่โกรธคน เลยทดลองดูพระสารีบุตรเดินบิณฑบาตแกถือไม้ตะพดย่องมาข้างหลังตีหัวเลย พระสารีบุตรท่านเดินไปเฉยๆชาวบ้านก็โกรธวิ่งเข้ามาจะประชาทัณฑ์พราหมณ์ เอาไปที่หัวพระ พระสารีบุตรเลยต้องหันถามหันกลับมา ถามว่าจะทำอะไรกันโยมท่านก็บอกชาวบ้านก็บอกเนี่ยพระคุณเจ้า พราหมณ์นี่มันตีหัวพระคุณเจ้าเพราะงั้นต้องประชาทัณฑ์ ถามว่าตีหัวโยมหรือเปล่า ก็ไม่ใช่เอ้า ก็ไม่ได้ตีหัวโยมเราไปตีเขาทำอะไรล่ะไอ้นี่คือคือคือท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นพระอรหันต์ มันก็พูดก็สอนก็อธิบายไปอย่างนั้น แต่ว่าเราต้องเชื่อมั่นนะว่าสัจธรรมนั้นไม่ได้บกพร่องอะไร ยังมีอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มีการขยายอธิบายให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ชัดเจนบ้างยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ที่มีการศึกษาและปฏิบัติชอบตามพระสัทธรรมเหล่านั้นหรือไม่นั่นคือประเด็น นะแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดจะให้ทดลองชิม ชิมธรรมะโดยการรักษาศีลชิมธรรมะโดยการเจริญเมตตาการเจริญสติการไม่ประมาท การมีความหมั่นขยันเป็นต้นเนี่ยเอาอะไรก็ได้นะ แล้วเราจะเห็นว่าธรรมะนั้นอำนวยประโยชน์ให้จริงๆและสามารถ คุ้มครองป้องกันรักษาคน ให้ ปลอดภัยปลอดอันตรายอยู่ดีมีสุขได้จริงๆทั้งฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี